สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับช่อง Red Corner กันอีกครั้งหนึ่งนะ ก็เพิ่งแข่งจบไปเมื่อเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมาในศึก Uefachampionsleague นะครับก็ต้องกลับมาเตรียมลงแข่งในลีกอีกนะโปรแกรมช่วงนี้ก็ถี่แล้วก็หนักมากๆเลยทีเดียวสำหรับ Arsenal เรา นะ โดยคลิปนี้นะครับจะมาพูดคุยกันก่อนเกมที่ Arsenal เนี่ยมีคิวบุกไปทำศึกบิ๊กแมตช์ช้างชนช้างนะครับในการพบกับ Manchester city ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมนะครับผมโดยจะเตะกันในวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายนเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย โดยผลงานนัดล่าสุดนะครับ Manchester city ทำได้เพียงเปิดบ้านเสมอกับอินเตอร์มิลานไปแบบไร้สกอร์0-0 เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึก Uefachampionsleague ขณะที่ในลีกนะครับพวกเขาเอาชนะคู่แข่งได้ 4 เกมรวด แม้นัดล่าสุดก็ต้องออกแรงไล่ยิงแซงเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้2-1 เมื่อสุดสัปดาห์ก่อนนะครับผมตอนนี้รั้งจ่าฝูงของตารางมี 12 คะแนนเต็มจากการลงเล่น 4 นัด ฝั่ง Arsenal เองนะครับก็เพิ่งจะบุกไปเสมอกับอตาลันตามาสดๆร้อนๆนะครับ0-0 ชนิดที่เกือบเอาตัวไม่รอดกลับมานะครับถ้าไม่ได้ดาวิดลายาช่วยเซฟจุดโทษไว้ ในขณะที่เกมลีกนะครับพวกเขาก็บุกไปเอาชนะอริตัวฉกาจอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์มาได้ด้วยสกอร์1-0 ตอนนี้รั้งอันดับที่ 2 ของตารางนะครับมี 10 คะแนนจากการลงเล่น 4 นัด ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดที่พบกันของทั้ง 2 ทีมในทุกรายการนะครับช่วงหลังถือว่าสูสีนะเป็นเจ้าบ้านแมนซิตี้ชนะ 2 นัดเสมอกัน 1 นัดแล้วก็ Arsenal ชนะ 2 นัด โดย 3 นัดหลังสุดเนี่ยที่เจอกันเนี่ย Arsenal ไม่แพ้นะครับผมแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เป็นบอลแพ้ทางนะครับผมเจอทีไรก็เป็นขนมกรุบให้แมนซีเคี้ยวตลอดเจอทุกครั้งก็แพ้แทบทุกครั้งนะครับซึ่ง 3 นัดหลังสุดเนี่ยที่เราไม่แพ้เขาเนี่ยก็คือเป็นในลีก 2 นัดนะครับผมแล้วก็ใน Community Shield อีก 1 นัดนะ โดยตอนนี้นะครับแมนซิตี้ทำสถิติไม่แพ้ใครในบ้านติดต่อกันมา 32 นัดนะครับผมเทียบเท่าสถิติในชุดไร้พ่ายของ Arsenal เรานะซึ่งเกมเนี้ยถ้าแมนซิตี้เนี่ยไม่แพ้หรือว่า ชนะเลยเนี่ยก็จะทำสถิติแซงหน้า ชุดไร้พ่ายของเราไปนะตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะหยุดสถิตินี้เอาไว้ได้หรือไม่ ส่วน Arsenal ของเรานะครับสถิติในเกมเยือนเนี่ยตั้งแต่ขึ้นปี 2024 เป็นต้นมานะครับเฉพาะในลีกเนี่ยเราก็ไม่แพ้ใครเลยเหมือนกันนะสถิติเราก็โอเคนะ ยิ่งยงคงกระพันมาตอนนี้ก็ 8-9 เดือนนะครับผมแล้วก็ชนะมารวดมีแมตช์เสมอก็คือแมตช์เสมอแมนซิตี้ 0-0 ที่เจอกันนัดล่าสุดที่ผ่านมา ทีนี้มาดูความพร้อมของผู้เล่นกันก่อนนะครับสำหรับเจ้าบ้านแมนซิตี้ ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับก็จะไม่มีชื่อของออสการ์บ๊อบแล้วก็นาธานอาเก้ในเกมนี้แน่นอนแล้วนะครับเนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บ ส่วนเควินเดอบรอยเนี่ยยังต้องรอลุ้นว่าจะฟิตเต็มร้อยพร้อมลงสนามช่วยทีมหรือไม่ โดย11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะครับสำหรับเจ้าบ้านแมนซิตี้จะมาในระบบ 3-2-4-1 ผู้รักษาประตูก็เป็นเอเดอร์สันกองหลัง 3 คนนะครับก็จะเป็นอาคันจีดิอาร์แล้วก็กวาดิโอ 2 ตัวกลางก็จะเป็นโรดี้จับคู่กับริโก้ลูวิส ในส่วนของแนวรุกนะครับผมก็จะเป็นเบร์นาโดซิลวา แล้วก็ถ้าเกิดเดอะบอยฟิตไม่ทันจริงๆก็อาจจะใช้เป็นกุนโดกันมาในตำแหน่งนี้นะครับผมในส่วนของริมเส้นก็จะเป็นซาวิโอกับโดกูนะ ในส่วนของหน้าเป้าเนี่ยก็ต้องเป็นฮาแลนด์ ทีนี้มาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับทีมของมิเกลอาร์เตต้าในนัดล่าสุดที่เจอกับอาตาลันตาเนี่ยก็ไม่ได้มีใครเจ็บมาเพิ่มเติมนะครับ ส่วนคนที่เจ็บเดิมๆเนี่ยก็จะเป็นทาเคโรโทมิยาสุมิเกลเมริโนอเล็กซานเดอร์ซิเชนโกคีแลนเทียนี่มาตินโอเดกาดพวกนี้ก็ยังเจ็บอยู่นะครับผมแต่ว่าจะได้ดีแคนไลท์นะกลับมาจากโดนโทษแบนพร้อมช่วยทีมอีกครั้ง โดย11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะครับสำหรับ Arsenal จะมาในระบบ 4-3-3 ก็อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะอยากจะลองเห็นชุดนี้ดูนะว่าจะเป็นยังไงจะ work ไหมนะครับผมโดยผู้รักษาประตูก็จะเป็นดาวิดลายาเหมือนเดิมนะกองหลัง4คนเนี่ยคู่เซนเตอร์เนี่ยก็ต้องเป็นคู่เดิมอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นซาลิบากับมากันเยสทางขวาก็เหมือนเดิมเป็นไว้แต่ทางซ้ายเนี่ยเกมเนี่ยอยากจะให้ใช้เป็นคาราฟิออลี่ไปก่อนเลยตัวจริงเลยนะครับผมในส่วนของกองกลาง3ตัวเนี่ยเกมเนี่ยเราได้ดีแคนไลท์กลับมานะก็จะเป็นดีแคนไลท์แล้วก็เกมเนี่ยอยากจะให้ ทิมเบอร์เนี่ยลงแทนปาเตไปก่อนเลยนะครับในเกมนี้เพราะว่าทิมเบอร์เนี่ยเราได้เห็นการเล่นของเขาและดุดันนะแล้วก็ปาเตเนี่ยช่วงหลังๆอาจจะพลาดบ่อยแต่เล่นดีจริงแต่ว่าก็อาจจะพลาดบ่อยก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนดู นะครับผมอีกคนก็จะต้องเป็นไคฮาแวตในตำแหน่งนี้นะครับแทนโอเดกาดไป ในส่วนของแนวรุกเนี่ยทางขวาก็เป็นโบโยซาก้าทางซ้ายเนี่ยเกมเนี้ยขอใช้เป็นทอสซาแล้วกันนะก็พักมาร์ติเนลลี่ไปก่อน นะครับผมส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นกาเบรียลเชซุส คาดการเกมนะครับเกมนี้ก็เป็นบิ๊กแมตช์ประจำสุดสัปดาห์นี้นะครับเป็นการพบกันของ2ทีมหัวตารางอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าแล้วก็จ่าฝูง พบกับ Arsenal รองแชมป์เก่าแล้วก็รองจ่าฝูงด้วยในปัจจุบันนี้นะครับหมายความว่าการแข่งขันในนัดนี้มีผลอย่างมากต่อการลุ้นแชมป์ในบั้นปลาย ในส่วนของรูปเกมนะครับก็แน่นอนว่าเจ้าบ้านเนี่ยต้องพยายามครองบอลเปิดเกมบุกเข้าใส่อย่างแน่นอนนะครับผมส่วนทีมเยือน Arsenal เนี่ยช่วงหลังก็จะใช้เป็นเกมรับ แล้วก็อาศัยความผิดพลาดหรือใช้ลูกทีเด็ดในการแบบลูกตั้งเตะอะไรต่างๆเข้าทำนะ ด้านขุมกำลังเนี่ยแมนซิตี้เนี่ยเขาดูพร้อมกว่าเราเยอะพอสมควรนะครับผม Arsenal เราเนี่ยก็ประสบปัญหาตัวเจ็บมากมายนะแล้วก็โดยเฉพาะตัวหลักอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดนะส่วนของ แมนซีเนี่ยก็มีข่าวว่าเดอะบอยเจ็บแต่ก็ไม่รู้ว่าเจ็บ หนักขนาดไหนนะแต่ของเราเนี่ยโอเดกาเนี่ยแน่นอนเจ็บยาว นะครับผม แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยก็พอนั่นแหละครับพอขาดโอเดกาไปเนี่ยเกมลุกเราดูแบบด้อยประสิทธิภาพลงไปพอสมควรนะยังดีที่เราได้แผงหลังแล้วก็ลายย่าเนี่ยช่วยแบกเกมรับมาทำให้เราไม่ค่อยได้เสียประตูในช่วงหลังนะครับผมอย่างไรก็ตามเนี่ยก็อย่างที่รู้กันนะแมนซีนั่นก็ทีมเกมลุกบุก แหลกอยู่แล้วนะก็โดยเฉพาะฮาแลนด์นะ ก็ยิงมาแทบทุกนัดนะครับผม แต่ว่านัดนี้ก็จะโดนหยุดแล้วกันนะนานเป็นไง ก็เชื่อว่าชบากับมากันเยสเอาอยู่นะครับผมเหมือนนัดก่อนหน้าที่เจอกันมานะที่ว่าเอาฮาแลนด์อยู่ฮาแลนด์ก็หายไปเลยอะไรเงี้ย นะ คิดว่าเอาอยู่นะครับผม แล้วก็ คาดเดาเกมเนี่ยคิดว่าก็ ขอสัก1แต้มแล้วกันจากเอติฮัดนะครับผมแต่ว่าถ้าถือว่าถ้าเราได้3แต้มมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นของขวัญนะคาดการเนี่ยคิดว่าเกมนี้คิดว่าจะเสมอกันที่0-0นะ หรือว่าถ้ามีผู้ชนะเนี่ยขอแล้วกันขอเอ็นเอียงมาทางอาร์เซนอล นะก็อาจจะเฉือนๆแล้วกันนะครับผม1-0อะไรเงี้ย นะหรือว่าท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะลองมาทายสกอร์เล่นๆกัน โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลาพูดถึงอาร์เซนอลไว้ว่าทุกๆฤดูกาลพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นถ้าผมพูดบางสิ่งพวกเขาจะบอกว่าผมกำลังเล่นสงครามจิตวิทยาหรืออะไรบางสิ่ง ผมไม่ได้ทำได้ดีในเรื่องนั้น ส่วนอาการบาดเจ็บของเควินเดอะบอยนะครับมิดฟิลด์คนเก่งของเขาเนี่ยเป๊ปก็มั่นใจว่าเดอะบอยเนี่ยจะสามารถลงสนามในเกมที่พวกเขาจะรับการมาเยือนของอาร์เซนอลสุดสัปดาห์นี้ได้นะโดยเพลย์เมคเกอร์ชาวเบลเยียมรายนี้ได้รับบาดเจ็บโคนขาหนีบนะครับผมในเกมที่พบกับอินเตอร์ในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวออกในเกมนั้น โดยวิลเลียมซาลิบาระบุเกมที่อาร์เซนอลจะไปเยือนแมนซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ไม่ใช่เกมที่จะตัดสินแชมป์พร้อมเชื่อว่าไอ้ปืนใหญ่จะรับมือกับเออร์ลิงฮาแลนด์ได้อีกครั้งโดยซาลิบาเผยว่าถ้าคุณชนะพวกเขาได้แต่ไปแพ้ทีมอื่นๆมันก็ไม่มีความหมายอะไรเลยแน่นอนว่าเราอยากชนะเกมสุดสัปดาห์นี้ให้ได้และเราจะทำทุกทางเพื่อที่จะชนะให้ได้แต่การลุ้นแชมป์มันไม่ได้จบลงในวันอาทิตย์นี้หรอกนะ ซึ่งดาวเตะชาวฝรั่งเศสเนี่ยมั่นใจด้วยว่าทีมของตนจะรับมือกับฮาแลนด์ได้เหมือนที่เคยทำให้เห็นในเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ฮาแลนด์เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเป็นหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดของโลกการดวลกับเขาเป็นงานที่ยากมากๆแต่ฤดูกาลก่อนเราก็ทำทุกทางเพื่อที่จะหยุดเขาจากการทำประตูให้ได้มาแล้วและสุดท้ายเขาก็ทำประตูไม่ได้ด้วย นะก็เชื่อว่า วันอาทิตย์นี้ก็จะหยุดได้อีกนะครับผม ก็นอกจากทีมชายเนี่ยจะเจอแมนซิตี้แล้วนะครับเป็นการบุกไปเยือนนะครับผมทีมฟุตบอลหญิงของเราเนี่ยก็เจอแมนซิตี้เหมือนกันนะแต่ว่าเล่นในเอมิเรตสเตเดียมบ้านของเราเป็นนัดเปิดสนามของฟุตบอลลีกหญิงนะครับโดยอาร์เซนอลของเราเนี่ยก็จะพบกับแมนซิตี้ทีมหญิงนะครับโดยจะเตะกันวันอาทิตย์เหมือนกัน เวลา 6:30 นนะครับผมตามเวลาประเทศไทยก็ เตะก่อนทีมชายนะก็ให้กำลังใจนะครับนัดเปิดสนามของทีมหญิงเรานะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลหรือสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง Red Corner ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ